สวัสดีจ้า สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูแอนมีเพลงมาฝากหนึ่งเพลงทุกคนทำมือแบบนี้ค่ะ เอาแล้วนะ เสร็จแล้วกลับด้านดูทันไหมคะ มือซ้ายไม่ต้องหมุน มือขวาหมุน แล้วมาชนกัน เตรียมตัวนะ แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงฝนแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว จริงๆแล้วมันมีท่านะคะ มันมีท่าที่เราทำตามเพลงนะ แต่วันนี้ทำแค่อันนี้ไปก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวรอบหน้าเรามาทำท่ากันนะคะเด็กๆจ๋าวันนี้ค่ะคุณครูแอนจะชวนเด็กๆไปอ่านหนังสือค่ะ เอ๊ะวันนี้เราจะอ่านวิชาอะไรดีนะ ภาษาไทยหรือจะภาษาอังกฤษดีนะ แต่คุณครูเตรียมหนังสือภาษาอังกฤษ มาให้เด็กๆอ่านค่ะ เดี๋ยวไปหยิบนะคะลูก ไปหยิบหนังสือภาษาอังกฤษมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านภาษาอังกฤษแล้วก็เขียนกันค่ะ
เด็กๆจ๋าได้หนังสือมาแล้วใช่ไหมจ๊ะ เห็นหน้า 22 ไหมลูกค่อยๆเปิดหาสิคะ เปิดมาที่หน้า 22 เลยค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านหนังสือกันนะคะลูก แต่หนังสือภาษาอังกฤษใช่แล้วค่ะ เหมือนเดิมจ้า ลูกอ่านตามคุณครูนะ อย่าลืมเอามือชี้ด้วยมืออยู่ไหนนะ นิ้วชี้นะ ออกมาชี้เลยนะคะ V A N van รถตู้ ทีค่ะ V A N van รถตู้นะคะ P A N pan P A N pan กระทะนะคะ M A P map M A P map แปลว่าแผนที่ เดี๋ยวเราอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเขียนคำแปลกันนะคะ V A N van รถตู้ van รถตู้นะคะ เขียนแบบนี้นะคะแกวงขออนุญาตใช้ปากกานะคะ เพื่อให้เด็กๆมองเห็นชัดเจน นี่รอ เห็นรอไหมคะ โอทอ รถ นี่ เขียนเลยค่ะ ลูกใช้ดินสอนะคะลูก รอโอทอรถสระโอ ไม่มีรูป มีแต่เสียงนะคะ ตอ อู ตูไม้โท ตู้ รถตู้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปง่ายนิดเดียวค่ะ แพน กระทะเนาะ กระออกเสียงความควบกล้ำกอ กระรอ ถ้าเรากระดกลิ้นคือรอเรือนะคะ กรออะกระ สังเกตไหมคะ เวลาเราพูดอะไรเราก็เขียนตามไปเลยนะคะ ทอ อะ ทะ กระทะ เห็นไหมคะ ต่อไปคำสุดท้ายแล้วค่ะ แผนที่ ผอแอ สระแอต้องขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะ ผอ แอ แล้วก็นอ แผน ผอแอนอแผนนะคะ ทอ อี ทีไม้เอก ที่ แผนที่ ในส่วนที่1เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราไปดูส่วนที่2กันนะคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ส่วนที่2นะคะ เป็น โยงเส้นจากภาพไปยังตัวหนังสือ โยงเส้นจากภาพไปยังตัวหนังสือ ไม่ลืมใช่ไหมคะ ตัวหนังสือคือ คำศัพท์ภาษาอังกฤษนี้นะคะ ตัวหนังสือคือคำศัพท์ภาษาอังกฤษเหล่านี้นะคะ ให้โยงเส้นจากภาพ ดูภาพก่อน ภาพนี้คือภาพกระทะ โยงไปหา ลูกรู้ใช่ไหมคะ อ่านตัวนี้สิคะ P A N pan กระทะ V A N van รถตู้ M A P map แผนที่นะคะ โยงเส้น กระทะ โยงไปหากระทะเล็ก โยงไปหาคำว่า pan นะคะ P A N pan กระทะ ต่อไปแผนที่ค่ะ แผนที่ map โยงมาหาแผนที่คือตัว M นี้นะคะ แล้วก็ van รถตู้ก็โยงมาหา van van รถตู้นี่ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ อย่าลืมเติมสีสันให้ชัดเจนให้คุณครูด้วยนะ เก่งมากๆเลยค่ะ เสร็จจากตรงนี้แล้วเราไปฝึกเขียนอีกที่หนึ่งค่ะ เขียนใส่สมุดกราฟ ไม่ลืมนะคะ ไปค่ะ เด็กๆเตรียมพร้อมแล้วนะคะ โอ้โห พอดีกระดาษของครูหมดนะคะ คุณครูก็เลยขึ้นหน้าใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าของเด็กๆ สมุดเด็กๆยังไม่หมดทำยังไงดีคะ ถูกต้องค่ะ ต้องเขียนต่อจนให้หมดหน้าเลยนะคะ เพื่อความประหยัดนะคะ อ้าว คำศัพท์คำแรกคือคำว่าอะไรนะคะ แวนรถตู้ใช่ไหมคะ เราก็จะเขียน ตัว V นี่เลยค่ะ V แล้วก็ A แล้วก็ N เป็นยังไงบ้างคะ เห็นชัดเจนกว่าเดิมใช่ไหมคะ V A N แวนเด็กๆเห็นชัดเจนเนาะนับช่องค่ะ1 2 3 4 5ช่องที่5นะคะนับแค่4ช่องช่องที่5ใส่เครื่องหมายเท่ากับจ้ะ1 2 3 4นับมา4ช่องเหมือนเดิม รถตู้แต่รอเรือเขาจะเขียนหัวตรงนี้นะลูกเห็นไหมคะ นี่ค่ะไม่ออกนอกช่องเลย รอโอถอ รถแน่ ตอ เช่นเดิมอยู่ในช่องนะคะ อูตูไม่โทตู้ รถตู้ค่ะต่อไปคำที่สองคำว่า แพนแพนออกเสียงเพอพีนะคะลากหางยาวลงมานะคะ หางของเขานะคะจะแค่2ช่องนี้นะลูกเห็นไหมคะสังเกตนะคะแค่2ช่องเองนะคะ P แล้วก็ A แล้วก็ N เหมือนเดิมค่ะ P A N P A N แพนคือ กระทะกอ รอ อะ กระ แล้วก็ทอ อะ ทะเอ๊ะทำไมบรรทัดที่สองไม่ได้ยินเสียงนับนะ อะไรนะคะ ใช่แล้วค่ะมันมีอยู่ข้างบนแล้วนะคะเราไม่ต้องไปนับเนาะคำที่สามคำว่าแมปแผนที่ตัว M นะคะลูก M เนี่ย M เขียนแบบนี้ค่ะ A P ลากหางยาวลงมาค่ะอย่าลืมยาวแค่2ช่องนะคะ M A P map แผนที่เช่นเดียวกันบรรทัดที่2หรือที่3หรือที่4ไปเรื่อยๆลูกไม่ ต้องนับนะคะ พอแอ นอ แผน ทอ อี ทีไม่เอกที่เราใช้ การมองจากด้านบนนะคะแล้วเราก็ไม่ต้องไปนับอีกนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อความมีระเบียบสวยงาม ตีเส้นปิดด้วยขีดเส้นขั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเก่งมากๆเลยค่ะคนดีเขียนไว้ในสมุดเนี่ยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะไปตรวจนะ โอเคจ้าบ๊ายบายไปแล้ว